อืมอืม Ngon lắm. ลองซีฟู้ดอย่างเดียวพี่น้อง อืม อืมถึงกัน อืมอืม โอ้ โค้ชแน่สวัสดีครับ มาพี่น้องเมนูหลังหวยออก <laughs> บ่ถูกหวยจัดอันนี้ซะเลยเมนูนี่หอยนางรมพี่น้อง มาได้ครับเด้อทั้งไก่ทั้งไก่ทั้งสปปลาวฟิลิปปินส์อินโดนีเซียมาเลเซียสิงคโปร์ฮ่องกงเมียนมาคัมพูเชียทั้งจีนทั้งญี่ปุ่นอ่าทางไต้หวันนะครับเด้อโซนยุโรปโซนอเมริกาและฝั่งตะวันออกกลางและเอเชียทั่วเอเชียมากินน้ำกันพี่น้อง Hello my friend from all over the world come to join me today. I have a fresh oyster today with a uh, seafood sauce. Let eat a delicious uh, oyster oyster with the uh, with um, seafood sauce together. <laughs> Xin chào anh em Việt Nam. Đến ăn hào tươi phà nước sốt hải xanh với nhau. มาพี่น้อง ก่อนอื่น ขอจวดมื้อนี้วันนี้ขอแบบมีฟองหน่อย เบาๆมาชนกับฝาเบียร์ <laughs> มาจวดกันพี่น้อง เอาเอาบด อืม โย คุณเด้ มาพี่น้องวันนี้ว่าอะไรห่าง หิวละ <coughs> หอย น้ำจิ้มซีฟู้ด วันนี้ของอันนี้ก็ หาอันบดบดบดเจอหาประท่านได้ได้เอาเดวกระเทียมเจียวมาพี่น้อง อืม ซีฟู้ดซีฟู้ดซอส กระเทียมเจียวแล้วก็นี่แหละครับพี่น้องนี่ มา มาแซ่บๆกันพี่น้อง อืม เฮา อืม อืม ตึงเอิร์ธ ซีพาร์ต ต่อยเจียน เนาะเนาะโอ้ยต่อยเจียนตึงเอิร์ธ <laughs> Chili part fried garlic today I don't have a uh, fried onion. อืม แซ่บ คือเก่า น้ำจิ้มซีฟู้ด กระเทียมเจียว หอมเจียวมีเรากระเทียมเจียวแทน ว้าว นี่เนี่ย มาเด้อพี่น้องอ่ะ อืมอืม งอนหลำ อืม จับ ว้าว แซ่บหลายพี่น้อง ลองน้ำจิ้มซีฟู้ดอย่างเดียว อืม แซ่บหลาย งอนลำ กินกับนี่เข้ากันดีพี่น้อง หวาน อืม แหวก อืมโอเค โอ้ตัวนี้ไม่ได้ตัดไม่น่าอืม อืม อืม แซ่บหลาย นึกสดไห่สั้นอืม อืม ต่อยเจียน ตึงเอิร์ธชิลิพัท มา กับพริกสองลูก ทำพิธี อืมอืม แซ่บเหมือนเดิม มาเด้อครับเด้อมากินกันอืม อืม เฮา หอยนางรม oyster อืม very nice มาอืม อืม เลขบ่ถือนี่แหละกระสร้างมันกินที่เก่า <laughs> เลขที่บ้านเจ้าของไอ้แทบบ่ซื้อพี่น้องเอ้ย เลขที่บ้านผมหนึ่งสองแปด เขาฝันว่าอันคนเต็มบ้าน บ่คิดซื้อ ว้าว อืมถึงกัน อืมอืม ครับ งอนหลำงอนหลำ มา อืมอืม อืม ที่เขียวพริกก็ชื่อแดงพี่น้องพริก อร่อยมาก สิบแปดสิบเก้าตัวมั้ง กินบ่เบิดเอาพี่น้องเอาไว้ให้เพิ่นกินน้ำอยู่ ให้เพิ่นซีมน้ำ อืม แซ่บเหมือนเดิม อืม อืม เยี่ยม ลองซีฟู้ดอย่างเดียวพี่น้อง อืม สุดยอดแซ่บมาก มา อืม ครับ พริกแท้ได้พี่น้องเด้อ ได้พริกปลอมเนี่ย แดดลมลมตกพี่น้องแวบมา เมนูหลังบถึกเหล็กอ่ะสุดท้ายท้ายสุดพี่น้องอันนี้ไว้เพิ่นกินน้ำ สุดท้ายท้ายสุด นี่เพิ่นเพิ่นขอกินน้ำก็เออไว้เพิ่นกินน้ำนะแบ่งแบ่งปันกัน อืม อืม สุดเท่านั้น เข้ากันครับ มา อืมอืม หวานหวาน อร่อย มาโซมา จวดพี่น้อง อืม มื้อนี้ผมพ่อเสียงพี่น้องนะเมื่อหน้าผมเลยแซ่บๆมือเด็ดไปกินเห็นบ่ไหมครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายเช้าเช้าเอาวิเซนบายบายครับมือบ๊ายบาย love you all love you เวียดนามบ๊ายบาย <laughs>